อ่าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเจตู้โอปอแม่ดวงเจนุชเนาะค่ะ
เบิกทรัพย์ อืม
เบิกทรัพย์พารวยเนาะค่ะ เบิกทรัพย์หน้าขี้ปอพารวยปออีไตเจตู่พารวย เบิดไปเนาะ
อานนท์ลูกอีสาน
อันนนท์ลูกอีสานเนาะดวงภาพปังเนาะค่ะ
จะมาเขาจะวะ
ค่ะบางช่องเพิ่นก็เฮ็ดทั้งแอปสีฟ้า บางช่องเฮ็ดทั้งแอปสีส้มเนาะจ้ะเนาะ ค่ะติดตามได้ทุกช่องทาง แต่ว่าระวังเด้อค่ะ ระวังเพจปลอม ช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บแล้วก็บ่ได้เก็บเงินข่าวกลุ่มพญานาคมือนี่สีฟันทุ่งให้เนาะค่ะเนาะสำหรับเลขลับ เจ๊ใหญ่วงในเนาะค่ะแล้วก็มีเลขคุณพ่อเอียงก็เฮ้อ เลขลับผู้ชายเออเพิ่นเปลี่ยนชื่อไหม
อืม
<laughs> เพิ่นเปลี่ยนชื่อไหมเขาสิชื่อได้เพิ่นว่าบ่ได้บ่ได้เด้มันสิบ่ได้เด้เพิ่นว่า เปลี่ยนชื่อใหม่เลขลับ ของคุณผู้ชายเพิ่นโทรมาบอกเนาะค่ะแล้วก็เลขลับวงในเจ๊ใหญ่ใจดีเนาะค่ะเพิ่นโทรมาบอกว่าเบิกทรัพย์ถ้าจะหยิบลอตเตอรี่ หรือว่าจะซื้อเลขก็ซื้อตัวนี้ตัวนี้เด้อเพิ่นบอกส่วนตัวเบิกทรัพย์นี่ละ ตามจริง เบิกทรัพย์ว่าสิอักเอา ก็คิดฮอด เอฟ ซี โอดบ่ได้ล่ะ เพราะว่าเขาเป็นแอดมินช่องเนาะแนวทางเนาะย้ำว่าเป็นแนวทาง
อืม
เบิกทรัพย์ก็บ่ฮู้เพิ่นโทรมาบอกหันมันสิถูกหรือบ่ถูกคันฮู้ว่ามันถูกไปอักเอาผู้เดียวล่ะพี่น้อง แต่ว่างวดที่แล้วพะถูกนะแม่ เจ็ดสี่หกเลขลับเจ๊ใหญ่ หางเดียวฟันธงบนมันมาอีหลี งวดนี้เจ๊ใหญ่ใจดี บโอเอบอลี่ล่อได้เลขมา โทรมาบอกเลยไปซื้อโลดกันมักถ้าบ่มักอย่าซื้อเด้อพี่น้อง ชอบค่อยซื้อถ้าไม่ชอบก็อย่าซื้อเนาะแล้วก็ การซื้อเลขใส่วิจารณญาณในการรับชม บ่แม่นว่าเขาว่ามาตัวใดสิทุ่มเบิดตักบ่ได้เด้ จงไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินแน่พี่น้องซุมื้อนี้เขาวัดก็หากินยากอยู่ดิคนก็ บ่ค่อยไปวัดปานใดเด้ฝนตกพี่น้องค่ะ ห้าศูนย์เจ็ดฟันมาบนเจ๊ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าจังซี่เลยจังซี่เลยเพิ่นว่าเพิ่นซื้อแล้ว
เจ้า ของของเจใหญ่แม่นบ่จ้านี่ ของเจใหญ่แม่นบ่
แม่นเจ๊ใหญ่เจ้าผู้หญิงบาดเพิ่นว่า ซื้อแล้วเราฝันดี อ่าเราฝันว่าได้ได้ของแหม่ไปไสก็มีแต่แนวใดในฝันหันไปยังคนก็เอาของมาให้เราว่า เลขล่างเราฟันมาแต่ที่แรกแล้วล่ะ ห้าหนึ่งเนาะเลขล่างฟันมาแล้วห้าหนึ่งแต่ที่แรก บาทที่นี่เนาะ เลขกันกันน่ะแปดหนึ่ง แปดหนึ่งเนาะค่ะเลขกัน แต่ว่าเพิ่นก็บ่มักปานใดเพิ่นไปมักหาหนึ่งเพิ่นฟันล่างอย่างเดียว แต่ว่าก็ซื้อกันบนไว้หน่อยๆเพื่อมันพลาดเนาะ บาทนี้ เลขลับของเจ้าผู้ชายเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า จะปล่อยตัวรองให้ไปหยิบลอตเตอรี่กลัวหยิบไม่ทันแต่ว่าตัวจริงห้าหนึ่งล่าง ฟันมาล่างคือกันห้าหนึ่งคือกันพี่น้อง ใจขึ้นนะเบิกทรัพย์ไปหาเหมาลอตเตอรี่เมื่อวานเนี่ย บาทนี้เลขบนเพิ่นบ่คือกันเด้ เลขบนเพิ่นว่าแปดสี่หนึ่ง ฟังดีๆแต่ว่ามีเลขที่ตรงเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ซองอยู่เนี่ยมือมืออยู่ร้านถ้ามือเปิดโชคเปิดดวงแล้วก็เลี้ยงปู่ย่าคือเฮ็ดในมือเดียวกันแล้วก็ขอเลขเลยเอาแป้งรูปต้นไม้ปั๊บ ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อรูปเท่าใดมันถือสวดแม่พี่น้อง
อืม
บาทนี้ แปดสี่ศูนย์เลขเบิกทรัพย์ไปตรงกับเลขรับผู้ชายโตใดวะตี้คือสีตรงแปดสี่สี่แปดนั่นเด้ตรงกันอยู่ดิ แต่ว่ากับบ่มักปานใดดอกมือนี่ มันจะมีเทิงเลขเบิกทรัพย์แล้วก็เลขคุณหมอแล้วก็เลข เลขอันโอ้เพิ่นว่าให้เป็นเลขรับผู้ชายกับเลขเก่งไง
อืม
บ้าน เอฟ ซี ว่าโอ้ยจักสิซื้อตัวใด เพิ่นได้โทรมาว่าเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์สรุป เบิกทรัพย์มักตัวใดซื้อตัวใดเพิ่นว่า เบิกทรัพย์ก็เลยว่าอันนี้เป็นส่วนตัวที่เบิกทรัพย์ชอบเนาะค่ะเนาะสามตัวเบิกทรัพย์ซื้อเบิดสู่เจ้า แปดสี่ศูนย์ ห้าศูนย์เก้าราคาเลขคุณผู้ชายเพิ่นแปดสี่หนึ่งกะซื้อ หยอดไว้อย่างละหน่อยเพราะว่าสีล่อเก็บเงินไปซื้อตอนบ่ายโมงวันเลขออกเพิ่นว่าสิให้เบิกทรัพย์ตอนบ่ายโมงเนาะค่ะ เจ้ามือ ล็อกบ่ท่านอันบ่ท่านมีแต่เฮานี่สิซื้อบ่ท่านพี่น้อง มันเป็นเลขเพิ่น
คันผู้ใดซื้อทันก็พิมพ์คำว่ารอไว้แม่นบ่
แม่น ค่ะบางคนมันว่าซื้อท่านอยู่แต่สำเบิกสำหรับเบิกทรัพย์นี่งวดนี้บ่มั่นใจว่าสิซื้อท่านบ่ เพราะว่าเจ้ามือเบิกทรัพย์เพิ่นปิดกันเที่ยงแหม
มันเจ้ามือคักแน่เนาะ
เจ้ามือ เลขเขาขายหมดก่อนเนาะยาย
ขายลอตเตอรี่ไง
อ๋อ
ไผสิไปล่อหอดเลขออกพุดเขาก็ปล่อยขายหมดเลยเนาะ
ติ
เจ้ามือขายลอตเตอรี่
อืม
บาดนี้เฮาสิไปหาท่านบ่นั่นน่ะปัญหา
อืม
ถือว่างวดนี้วัดดวง
วัดดวงบ่
เบิกก็บ่ฮู้ว่าโตใดต้องรอเพิ่นโตนี้รอเพิ่นฮู้แต่ว่าโตที่เบิกทรัพย์ซื้อไว้แล้วเราฝันดี ฝันว่าจังได เสี่ยงเลขเจ้าของไว้แล้วก็เสี่ยงเลขทั้งหมดไว้เนาะ
อืม
ซื้อชุดในกระดาษนี่ละซื้อแล้วซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วฝันว่า แม่เจ้าของนี่ เพิ่นตุยเพิ่นเสียชีวิตบางคนสิบ่เข้าใจคำว่าตุยเพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะฝันว่าโอปอถอยรถสี่ประตูไปต่ำทำมาดเลย
อืม
ทะเบียนรถน่ะหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
คือตำแม่นนี่แหละเนาะ
ซึ่ง
ตำใส่แม่ถูดิ
ตำแม่เฒ่าแม่ บาดนี้หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งทะเบียนรถหันเบิกซึ่งโอปอเพิ่นปล่อยไปแล้วเบิกทรัพย์เลยบ่ปล่อย บาดนี้เบิกทรัพย์หาเมียบ่พอทะเบียนบ้านไปตรงเลขลับอีกเด้ อันเฮียนหลังเก่าน่ะหนึ่งหาสี่ทะเบียนบ้านเลยถามโอปอแม่ข่อยไปใส่สามสี่มื้อแล้วบ่เห็นโอปอบอกว่าอย่าปากแห้งเด้ออย่าบอกน้องเจ้าเด้อข่อยถอยรถตามเล่าเล่าตุยแล้ว
อืม อืม
แต่ว่ากับไปตัวว่าเราอันผูกข้ออันตุยอยู่เทิงเฮียนก็ได้เพิ่นว่าจังซี่ข่อยละไห้น้ำแม่ข่อยหลายจนว่าตื่น
อืม
ตื่นขึ้นมาเลยว่าอีแม่ข่อยฝันว่าเจ้าเสียเจ้าอายุเท่าใดแล้วว่าซั่นเท่าใดก็คือ
ห้าเก้าย่างหกสิบ
ห้าเก้าย่างหกสิบเฮ้ยซื้ออายุนี่ล่ะพี่น้องมาตรงกับเบิกทรัพย์ซองได้ห้าสามห้าเก้าไปตรงเลขรับเจ๊ไงอีกนี่เด้อได้ไป
อืม
พร้อมเบิ่งไป
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
อันนี้สรุปเหรอ
สุดเบิกทรัพย์ซื้อเทิงเลขรับเจ๊ไงเลขรับผู้ชายแล้วก็เลขฝันเบิกทรัพย์ตรงกันมันบ่หนีกันฟันเลยค่ะหาหนึ่งล่างค่ะโตกันหาสี่แล้วก็โตสามโตมากแห้งแห้งหาสี่หนึ่งแล้วก็หาศูนย์เก้าเสียเพิ่นค่ะพี่น้อง
อืม แล้วหนึ่งแปดไม่มีเหรอหนึ่งแปดหายไปไหน
บ่มักไหม
บ่มักนั่นล่ะโตมันสิออก
ฮะ
อันบ่มักแหมมันอยู่ในรับผู้หญิงอันนี้ของเบิกทรัพย์มักแหม
เราเรา
โอ
บ่เราเอาโตเรามั้กมาไง
เออ
อ๋อ เอาเฉพาะเบิกทรัพย์มัก
เออ
แต่พ่อเบิกทรัพย์ซื้อไง
โอ
เบิก้ทรัพย์ซื้อตัวนี้ชุดนี้
ใช่ ห้าเก้าแปดศูนย์แล้วก็หกศูนย์เนาะค่ะ
แต่หนึ่งแปดไม่ได้เอามา
ไม่มักไง
อืม
ถ้าใครจะซื้อหนึ่งแปดก็แล้วแต่เป็นของเจ๊ใหญ่เขาอันนี้คือส่วนตัวเบิกทรัพย์ว่าซื้อตัวไหนบ้างล่ะไปได้เลขมาน่ะว่าสั่นก็เลยสิยกให้เบิ้งนี่เด้อข่อยไปเหมาลอตเตอรี่มาแล้วแปดสี่ศูนย์
คนนี้มักส่วนตัวเบิกทรัพย์
ห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์หกแล้วก็ห้าสี่หนึ่งแต่เลขล่างนี่ขอยอัดเพิ่นหลายหลายห้าหนึ่งไปเหมาคักกับหมู่บ้านนี่เนาะเจเนาะ
อืม
บานี้หาพอได้ไปเอาห้าสี่กับห้าเก้ากับแปดศูนย์กับหกศูนย์หมู่บ้านนี่
อืม เอาลงก่อนครับผม
คือไปเหมาลอตเตอรี่มาพี่น้องความหมายว่าเบิกทรัพย์ซื้อหมดทึ่งเลขรับเจใหญ่เลขรับผู้ชายเลขฝันเจ้าของกับเลขต้นไม้มันบ่หนีกันแต่ว่าที่คือกันคือหาเก้าเนาะค่ะกับหาหนึ่งแล้วก็หาสี่ตรงเพิ่นอยู่กับแปดสี่นี่อันนี้คือเจ้าของไปหยิบมาเมื่อวานเราฝันดีเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้หอบเอาปลาเบิดขึ้นฝันว่าน้ำมันแห้งมีแต่ปลาเต็มเต็มห้วยไหมเลยเอาสวิงนั่นสวิงกับสวิงห่างดอกไปสอนเอาได้คู่ถังเนืองเอาจนบ่ไหวจนให้ผู้อื่นไปเอาไปไปเลยว่าบอกเจตุ่มเจนุชแม่ดวงลงไปเอาว่าสั่นกับแม่รัดบอกเพิ่นลงไปเอาไปไปไปเอาข่อยเอาพ่อแล้วว่าสั่นในฝันหั่นน่ะสิบ่มาซะบ่พี่น้องตีความฝันซอยกันเนาะค่ะสิรุ่นวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหกสิบแปดถ้าถือสิได้เอาองค์ย่ามาเนาะค่ะกะมี เอฟ ซี ตั้งภาวนาว่าถ้ารับวงในถือกะสิ มาแก้บนนำกัน คือจะเอาองค์ญาศรีปทุมมาละกะ เบิกทรัพย์กะเทศคือเก่าเนาะค่ะ ก่อนจะปล่อยเลขกะสิเปิดดวงเสริมดวงให้ เอฟ ซี บางคนเพิ่นกะสิขอเปิดก่อนเพิ่นฝากไอ้ซื้อผลไม้บายสีขึ้นเบิกทรัพย์กะสิบอกสิกล่าวปู่ย่าเนาะค่ะเนาะอันนี้กะความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ ผู้ใดเชื่อศรัทธาก็จังว่ากันเนาะค่ะ หรือว่าสิมาไหว้มาขอโดยตัวเอง เจ้าของซองเองเห็นเองแห้งสิดีหลายพี่น้อง เอ้ามื้อนี้ให้หมานสู่ผู้สุคนไปเห็นคลิปนี้ ขอให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีปลดหนี้ปลดสินนะคะเด้อตีกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้เบิดหนี้เบิดสินเด้อค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนตัวของเบิกทรัพย์
ค่ะ
โอ้ค่ะ
นะครับผมเป็นแนวทาง
ส่วนตัว
ที่เบิกทรัพย์ชอบเนาะ
ชอบหมดเลย
ครับผมหรือ
คือเพิ่นซื้อ
ค่ะ
ว่าใคร
ชุดนี้
ซื้อชุดนี้ค่ะ
ใช่คือเบิกทรัพย์ซื้อชุดนี้
ค่ะสิ
หรือว่าใครอยากจะเห็นชุดลับของผู้หญิงลับของผู้ชาย